สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 นะครับ เมื่อวานนี้ก็ยังคงเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยวิ่งอย่างแข็งแกร่งนะครับ ก็คือวิ่งขึ้นไปสุดเลยไม่สามารถมีอะไรมากั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ได้ทำให้ราคาทองคำที่เรายังมองว่ามันเป็นขาขึ้นในระยะยาวเนี่ยนะครับมีการย่อตัวลงมาแล้วก็ทำ new low ด้วยนะครับที่บริเวณ 1,950 นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าไอแนวรับนี้เนี่ยนะครับมันสำคัญขนาดไหนนะครับแล้วก็ถ้าผ่านไปได้เนี่ยมันจะวิ่งไปในทิศทางไหนนั่นเองนะครับส่วนสาเหตุหลักๆนะฮะที่ทำให้สกุลเงิน US ดอลลาร์มันปรับตัวแข็งค่าขึ้นเมื่อวานนี้นะครับก็คือการประกาศข้อมูลทางเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Initial Jobless Claim นะครับซึ่งออกมาดีกว่าครั้งก่อนแล้วก็ดีกว่าคาดการณ์ด้วยนะครับแล้วก็ตัวดัชนีภาคการผลิตจาก เฟียนะครับก็ออกมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับถึงแม้ว่าจะยังติดลบอยู่ก็ตามนะส่วนตัวยอดขายบ้านมือสองนะครับก็ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์เพียงเล็กน้อยนะครับนี่ก็เลยเป็นปัจจัยหลักๆนะฮะที่ทำให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็ยังคงเป็นในเรื่องของการเจรจาเรื่องการขยายเพดานหนี้นะครับระหว่างตัวคุณไบเดนกับสภาคองเกรสนะครับก็ดูแล้วนะครับดูแล้วมีทิศทางที่ออกมาดีขึ้นนะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับนักลงทุนต่างๆนะครับก็เลยทำให้ US ดอลลาร์แข็งยังไม่พอนะครับยังทำให้ตัวดัชนีในตลาด Wall Street ต่างๆเนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ หรือว่า S&P 500 นั่นเองทีนี้นะครับประเด็นนี้เนี่ยเรายังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับในข่าวสารเนี่ยบอกว่าออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเรายังคงจะต้องรอข้อสรุปจากเขาอยู่นะครับว่าจะออกมาในทิศทางไหนนั่นเองนะครับซึ่งเหมือนระเบิดเวลานะครับตอนนี้มีเวลาถึงวันที่ 1 มิถุนายนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถขยายเพดานหนี้ได้นะก็จะทำให้สหรัฐเองเนี่ยต้องเกิดการผิดนัดชำระหนี้นะครับซึ่งเป็น ครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าสหรัฐเนี่ยรายได้หลักๆเนี่ยมาจากการค้าและภาษีนะครับแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยมันดันมากกว่านะครับก็เลยต้องทำให้มีการกู้ยืมเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะข้ามฟากมาทาง สหราชอาณาจักรนะว่า BOE กันบ้างนะครับก็ คุณแอนดรูว์ไบเล่นะครับหรือว่าประธาน BOE เนี่ยก็ได้ออกมากล่าวว่ายังคงมีความกังวลในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับหลักๆเงินเฟ้อ2ตัวที่มันยังไม่ลดสักทีนะก็คือเงินเฟ้อด้านราคาพลังงานนะครับซึ่งมันเป็นผลกระทบทางอ้อมเลยนะครับที่เกิดมาจากสงครามรัสเซียยูเครนตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับทำให้ราคาพลังงานมันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของด้านค่าจ้างนะครับค่าแรงงานนะเพราะว่า มันยังมีหลายๆบริษัทนะครับที่ยังคงทำให้เงินเฟ้อด้านแรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่นะครับก็คือปั่นราคากันนั่นเองปั่นค่าจ้างกันนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นตัวที่ฉุดให้เศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรเนี่ยสามารถเติบโตไปได้ช้านะเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อในด้านอื่นๆเนี่ยมันเริ่มลดลงแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไอ้พวกนี้เนี่ยมาคิดรวมด้วยนะครับสุดท้ายแล้วมันก็จะออกมายังคงอยู่ในระดับสูงอยู่ดีนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับตัว BOE เองเนี่ยยังไม่ปิดโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเพื่อที่จะสกัดกั้นเงินเฟ้อให้มันลงมาอยู่ที่ 2% ตามเป้าหมายให้เร็วที่สุดนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะถ้าเกิดว่าขึ้น 0.25 เหมือนเดิมเนี่ยตรงนี้ผมเชื่อว่าน่าจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับสกุลเงินปอนด์มากนักนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้น 0.50% เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความผันผวนได้นะครับเพราะว่าภาพรวมณตลาดตอนนี้นะครับณตอนนี้เลยเนี่ยดูเหมือนนักลงทุนจะ เล่นในธีมที่ว่าประเทศไหนข้อมูลเศรษฐกิจดีค่าเงินสกุลนั้นก็มีโอกาสที่จะแข็งค่าได้ครับส่วนราคาทองคำนะครับเมื่อวานนี้ก็หลุดลงไปทำ new low นะฮะที่บริเวณ 1,950 นะครับก็ตรงนี้มีการดีดปรับตัวขึ้นมานะครับแนวรับนี้ค่อนข้างแข็งนะครับวันนี้นะครับวันนี้ ก็เช่นเคยนะครับให้ระมัดระวังความผันผวนจากคุณเจอโรมโพเวลนะครับนะถ้าเกิดว่าหลุด 1952 ลงไปได้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสลงไป test 1944 นะครับ 1935 ตามลำดับเลยแต่ก็ให้ระมัดระวังตัว Divergence นะครับหรือว่าสัญญาณดีดกลับกันกลับตัวด้วยแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นได้เลยนะครับสามารถทะลุอันนี้ผมตีเป็นเส้น trend line ย่อยนะครับหรือว่า speed line ตรงนี้ถ้าเกิดว่า สามารถยืนเหนือราคาที่ผมตีเอาไว้นะครับประมาณ 1,965 ไปได้นะครับก็มีโอกาสขึ้นไป test 1,973 กับ 1,981 สำหรับราคาทองคำนะครับคาดว่าวันนี้น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับวันศุกร์แล้วก็อาจจะไม่ได้มี volume หรือเป็นเทรนที่ชัดนักนะครับยังไงให้ระมัดระวังความผันผวนด้วยเพราะว่าคุณเจอโรม พาวเวลจะมีคำกล่าววันนี้นะครับในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับคุณเจอโรม พาวเวลจะมีการ ประกาศวันนี้น่าจะช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับก็เป็นช่วงส่งท้ายของตลาดนะครับให้ระมัดระวังความผันผวนจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่จะส่งผลต่อราคาทองคำไว้ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ข่าวนะหลักๆก็มีช่วงกลางคืนนะครับมีของแคนาดาด้วยดัชนียอดค้าปลีกนะครับแล้วก็ คำกล่าวของคุณพาวเวลเท่านี้เองนะครับก็ให้ระมัดระวังความผันผวนแล้วก็การ ผันผวนในเรื่องของช่วงก่อนปิดตลาดนะครับที่เราเห็นนะส่วนใหญ่วันศุกร์เนี่ยอาจจะมีโดนเทขายบ้างหรือว่าดีกลับขึ้นไปเยอะๆบ้างนะครับยังไงก็ Money Management แล้วก็ตั้ง Stop Loss กันไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรแล้วก็พบกันใหม่วันจันทร์หน้าสวัสดีครับ